ชาวโสสามครับสัญลักษณ์โรงเรียนอยู่อกฝั่งซ้ายเหมือนกันทุกคนครับ
ใช่ค่ะ
เราคือรุ่นที่สามสิบห้าจะรักใคร่ปองดองติดต่อกันตลอดไปนะครับ เชิญลูกใครยังไม่มานะครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับเก็บภาพความทรงจำได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วอาจารย์คุณครูสุชาตินะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับส่วนนักเรียนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับเปิดแฟลชได้ลูก นะครับ
เราเอาขึ้นมาได้นะคะถือเปิดแฟลชได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับใครมีโทรศัพท์มือถือครับเปิดแฟลชได้เลยนะครับ เปิดแฟลชได้เลยนะครับแล้วก็เราจะร้องเพลงกันนี้ให้ดังกึกก้องครับพวกเราคือเพื่อนกันครับเพื่อนกันตลอดไปครับ
ใครจะใช้ไมค์นะคะบอกคุณครูได้เลยนะลูก สำหรับโชว์ชุดนี้นะคะถือว่าเป็นโชว์ชุดส่งท้ายนะคะ
ใช่แล้วครับ ชุดส่งท้าย
อ่า
นะครับที่รวมกันทั้งห้าห้องเลย
ถูกต้องนะคะ
นะครับแล้วก็จะร้องเพลงเพลงหนึ่งครับที่มีความหมายเฉพาะกลุ่มเฉพาะเพื่อน
ใช่ค่ะนะคะ
เป็นอย่างมากเลย
เพราะอย่างที่แพรได้บอกไปนะคะว่าถ้าหลังจากวันนี้ก็น้อยมากเลยนะคะที่เราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้อีกครั้งนะคะพี่ชาติ
ครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วนะครับอาจจะมีอีกหนึ่งวันครับที่พวกเราจะมาพร้อมกันก็คือวันคืนสู่เหย้านั่นเอง
ถูกต้องค่ะนะคะ
นะครับ วันคืนสู่เหย้าครับเดือนมิถุนายน เด็กๆก็จะใส่ชุดไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนกัน
เตรียมนอกเตรียมนอกเตรียมใน
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ นะครับคุณครูสุชาติขออนุญาตก่อนจะร้องเพลงนะครับ ทุกคนครับมองที่คุณครูสุชาติได้ไหมลูก มองครูสุชาติครับ ทุกคนครับถ้าเราไปต่อมหนึ่งที่ไหน โรงเรียนไหนปีหน้ารุ่นน้องของเราไปอยู่กับเราดูแลน้องแบ่งปันน้องรักใคร่น้องพวกเราทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ ทำได้นะครับพวกเราคือเลือดโสภานุสรณ์นะครับดูแลน้องๆด้วยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว บทเพลงนี้มีความหมายมากครับ เชิญครับ ถ้าผู้ปกครองท่านใดอยากจะช่วยลูกๆร้องให้ดังกึกก้อง เรียนเชิญทุกท่านครับ
มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ท่านผู้ปกครองร้องได้ช่วยร้องครับ ไม่อาจจะให้ใจ
ไม่อาจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
ขอบคุณครับ
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะม จะมีเราและนายเสมอ
พร้อมครับ
จากวันนี้
ขอบคุณมาก
จะมีเราเราและนาย
จะมีเราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป กัน เพื่อนตายตลอดไป
นี่คือภาพความทรงจำครับเป็นภาพของรุ่น สามสิบห้า ครับ พวกเราสัญญาแล้วนะครับว่าจะรักกันดูแลกัน เป็นสหายเป็นมิตร ช่วยเหลือกันครับเพราะพวกเราคือลูกๆโสสามครับ รุ่นที่สามสิบห้าสัญญาแล้วนะครับ คุณครูสุชาติอยากให้ท่อนร้องต่อไปนี้ ดังกึกก้องเช่นกันครับเชิญครับ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
พร้อมกัน
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ที่กัน
หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เยี่ยมยอดมากๆครับปรบมือดังๆเลยคร
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยัค่ะ
บ ทุกค นทุกคนอย่าเพิ่งลงครับลูกตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปก ครองอยู่ด้านหน้าพวกเราแล้วลูกพวกเราครับขอบคุณท่านหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณท่านนะครับทั้งหมดทำความเคารพครับ หนึ่งสองสามปรบมือดังให้กับลูกๆของเราครับรุ่นที่สามสิบห้าครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ สุดยอดมากนะคะ อ่านะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์ชุดสุดท้ายนะคะของนักเรียนลูกๆของเรานะคะ ชาวสุภภาสามนะคะ
ใช่แล้วครับ
อ่า นักเรียนรุ่นที่ สามสิบห้า นะคะ ก็ถือว่าจบอย่างสวยงามนะคะจบอย่างภาคภูมิใจนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับอ่าเก็บภาพหน่อยไหมครับคุณพ่อคุณแม่เก็บภาพหน่อยไหมครับทุกคน นะครับเอาละครับ พวกเรายืนตรงไหมเพลงมาร์ช นะครับพวกเราทุกคนครับลุกขึ้นยืนลูก ลุกขึ้นยืนครับเราจะร่วมกันร้องเพลงมาร์ชของเราครับทั้งหมดตรง ทุกคนเปล่งเสียงนะลูกนะนี่คือเพลงของเราครับมา พี่น้อง ของเดียว สปีริต คิดไว้ มันในความดี ฝึกรู้ เสียสละ พี่น้อง ของเดียว สปิริต คิดไว้ ทำมันในความดี ฝึก ฝึกรู้ เสียสละ เมื่อเราก้าวเดินชักจะเริ่มเต็มที่